ลูกชายของมหาเศรษฐีคนนี้ถูกจับตัวไปเรียกค่าไถ่แต่แทนที่จะยอมให้เงินนั้นกับโจรลักพาตัว มหาเศรษฐีคนนี้กลับเสนอเงินสี่ล้านเหรียญให้กับใครก็ตามที่จัดการกับคนร้าย และพาตัวลูกชายของเขากลับมาได้แทน Ransom ทุกคนเบื่อไหม เวลาที่กำลังดูคลิปเพลินๆ แล้วดันมีโฆษณามาขัดจังหวะ วันนี้ผมขอแนะนำ YouTube Premium ในราคาเพียง สิบเก้า บาท การสมัครก็ง่าย เพราะสามารถใช้อีเมลตัวเองได้เลย จะปิดจอดูคลิป ฟังเพลง ก็ทำได้ต่อเนื่องแบบไม่มีสะดุด สามารถล็อกอินได้ทุกอุปกรณ์ มีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นอกจากนี้ทุกคนก็ยังสามารถฟังเพลงผ่าน YouTube Music ได้แบบฟรีๆไปอีก ยังไม่หมดแค่นั้น เพราะเพียงสมัครวันนี้ ทุกคนก็จะได้รับ วี ไอ ยู ไปดูซีรีส์เกาหลีได้แบบเพลินๆไปอีกหนึ่งเดือน คุ้มขนาดนี้ไม่สมัครไม่ได้แล้ว ใครที่สนใจก็สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอ หรือแอดไลน์ไปที่ แอท แคท โฟร์ เค ได้เลย แล้วอย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับ เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นในงานเลี้ยงภายในอพาร์ตเมนต์สุดหรูในเมืองนิวยอร์ก อพาร์ตเมนต์แห่งนี้เป็นของทอมมันเลนชายผู้มั่งคั่งประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจสายการบิน เขาจัดงานเลี้ยงนี้เพื่อเปิดตัวโฆษณาใหม่ที่เล่าถึงเส้นทางชีวิตของเขา ที่ทำงานอย่างหนักจนกลายมาเป็นเศรษฐีด้วยตัวเอง โฆษณานี้ภูมิใจนำเสนอว่าทอมสร้างบริษัทขึ้นมาจากศูนย์ โดยไม่มีความช่วยเหลือหรือเงินทุนใดๆจากครอบครัว ขณะที่งานเลี้ยงดำเนินไป ภาพยนตร์ก็ได้สลับฉากไปมา ระหว่างแขกที่ยิ้มแย้ม สนุกสนานกับสถานการณ์มืดมนที่ซ่อนอยู่ ในที่ลับแห่งหนึ่ง กลุ่มคนลึกลับกำลังเตรียมการบางอย่างที่อันตราย พวกเขาคือกลุ่มผู้ลักพาตัว ที่กำลังจัดเตรียมห้องเล็กๆไว้ขังเหยื่อ มันชัดเจนว่าพวกเขากำลังวางแผนลักพาตัวใครบางคนในไม่ช้า ความแตกต่างระหว่างงานเลี้ยงสุดหรูและอาชญากรรมที่ซ่อนอยู่ ได้สร้างความขัดแย้งหลักของเรื่องระหว่างความมั่งคั่งกับความสิ้นหวัง ไม่นานหลังจากนั้น ทอมก็ได้ไปงานนิทรรศการวิทยาศาสตร์ที่เซ็นทรัลพาร์คพร้อมกับภรรยาเคทและลูกชายวัยเด็ก ชอน เคทเป็นหนึ่งในกรรมการตัดสินงานนี้ ขณะที่เดินชมงาน ชอนก็เริ่มเบนความสนใจ และค่อยๆเดินห่างจากพ่อแม่ โดยที่พวกเขาไม่ทันได้สังเกต ไม่นาน ชอนถูกกลุ่มอาชญากรลักพาตัวไป กลุ่มนี้ประกอบไปด้วยมาริสคอนเนอร์ หญิงที่ทำงานจัดเลี้ยง และมีโอกาสเข้าถึงบ้านของมันเลนในงานต่างๆ สองพี่น้องคาร์กและคับบี้บาน ซึ่งเคยมีประวัติอาชญากรรมมาก่อน สมาชิกคนสุดท้ายคือไมโรเบิร์ต ผู้เชี่ยวชาญด้านคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยี พวกเขาจับชอนโยนใส่ท้ายรถตู้สีขาว แล้วขับหนีไปอย่างรวดเร็ว หลังทอมและเคทรู้ว่าชอนหายตัวไป พวกเขาก็ตกใจมาก และวิ่งตามเรียกชื่อของลูกชายอย่างสิ้นหวังในฝูงชน แต่ชอนกลับหายไปอย่างไร้ร่องรอย ไม่นานหลังจากนั้น กลุ่มโจรลักพาตัวก็ติดต่อมาหาทอมกับเคทผ่านอีเมล พวกมันส่งวิดีโอที่แสดงให้เห็นชอนที่ถูกปิดตา และถูกล่ามโซ่ไว้กับเตียง เขาดูหวาดกลัวและไร้ทางสู้ คนที่พูดในวิดีโอ ใช้เสียงเครื่องดัดแปลงเสียงจนทำให้ไม่สามารถระบุตัวตนได้พวกเขาขอค่าไถ่สองล้านดอลลาร์และเตือนว่าอย่าแจ้งตำรวจหรือสื่อถ้าไม่อยากให้ชอนอาจถูกจัดการแม้จะถูกข่มขู่แต่ทอมและเคทก็รู้สึกว่าพวกเขาต้องการความช่วยเหลือและตัดสินใจแจ้งเรื่องนี้กับ เอฟ บี ไอ เจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ มาในชุดคนงานซ่อมแซมเพื่อไม่ให้เป็นที่สังเกตทีมนี้นำทีมโดยเจ้าหน้าที่ลอนนี่ฮอลกินส์เมื่อเข้าไปทอมก็ถูกถามว่าเขาจะเจรจากับกลุ่มลักพาตัวหรือจ่ายค่าไถ่เลยทอมตัดสินใจแล้วเขาเตรียมกระเป๋าเงินสองใบใหญ่ที่เต็มไปด้วยเงินพร้อมส่งตามคำสั่งท่าทีของทอมแสดงว่าเขาคุ้นเคยกับการใช้เงินแก้ปัญหาแต่ครั้งนี้เขากลับไม่แน่ใจว่าจะเป็นเช่นนั้นหรือไม่ที่ซ่อนตัวในบรูคลินคับบี้เริ่มรู้สึกผิดที่ทำร้ายชอนเขานั่งข้างๆและให้ช็อกโกแลตชิ้นหนึ่งกับเด็กชายมาริสตำหนิคับบี้ที่รู้สึกสงสารและพยายามปลอบเด็กคนอื่นๆสนับสนุนมาริสและบอกว่าคับบี้ไม่ควรทำเรื่องแบบนั้นในสถานการณ์แบบนี้คากพี่ชายของคับบี้เห็นด้วยกับคนอื่นแต่ก็ปกป้องน้องชายไม่ให้ถูกดูถูกที่บ้านมันเลนทอมได้พูดคุยเป็นการส่วนตัวกับเจ้าหน้าที่ฮอลสกินเขาเปิดเผยความลับในอดีตว่าเคยจ่ายเงินให้กับหัวหน้าสหภาพแรงงานเพื่อให้หยุดการประท้วงหัวหน้าสหภาพถูกจำคุกแต่ทอมไม่ถูกลงโทษเขาสงสัยว่าอดีตนี้มันอาจเกี่ยวข้องกับการลักพาตัวลูกชายของเขาฮอลสกินส์จัดให้ทอมพบกับหัวหน้าสหภาพในคุกหลังพูดคุยกันมันก็ชัดเจนว่าผู้ชายคนนั้นไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของชอนอีกด้านหนึ่งคับบี้พยายามทำให้เด็กดีขึ้นโดยการซื้อซีเรียลและเทปวิดีโอจากร้านใกล้ๆเขาไม่รู้เลยว่าตำรวจนิวยอร์กคนหนึ่งกำลังสอบสวนคนร้ายในร้านนั้นนักสืบจิมมี่เชเกอร์สังเกตเห็นพฤติกรรมแปลกๆของคับบี้หลังสอบสวนเสร็จจิมมี่ก็แอบตามคับบี้ไปจนถึงที่ซ่อนจิมมี่ชักปืนมาจ่อหัวคับบี้แต่เรื่องราวกลับพลิกผันเมื่อนักสืบจิมมี่กลับเป็นหัวหน้ากลุ่มลักพาตัวซะเองเขาด่าคับบี้ที่ประมาทและเกือบทำลายแผนทั้งหมดจิมมี่บอกว่าคับบี้โชคดีที่ไม่มีใครรู้ว่าอาชญากรกำลังมาซื้อของเด็กที่ตัวเองลักพาตัวไปในคืนหนึ่งมาลิสและจิมมี่อยู่ด้วยกันในเตียงพวกเขาคบกันมาริสบ่นว่าคับบี้และคนอื่นๆไม่เคารพเธอและคิดว่าทีมนี้ไม่มีความรับผิดชอบจิมมี่บอกว่ามันต้องมีพวกเขาในแผนนี้ที่บ้านมันเลนจิมมี่โทรมาอีกครั้งด้วยเสียงปลอมและให้คำสั่งใหม่ในการส่งค่าไถ่ เอฟ บี ไอ พยายามติดตามสายแต่จิมมี่กลับใช้เทคโนโลยีขั้นสูงในการบล็อกการติดตามเจ้าหน้าที่เสนอให้ใช้คนปลอมเป็นทอมไปส่งเงินแต่ทอมกลับปฏิเสธเขายืนยันที่จะไปส่งเงินด้วยตัวเอง เอฟ บี ไอ ซ่อนไมโครโฟนไว้กับทอมเพื่อดักฟังระหว่างการส่งเงินทอมไปถึงจุดนัดพบแรกเขาได้รับโทรศัพท์ให้ไปยิมจิมมี่สั่งให้ทอมกระโดดลงไปในสระว่ายน้ำที่ก้นสระทอมพบกุญแจล็อกเกอร์แต่ไมโครโฟนดักฟังกลับเสียหายจากน้ำทอมเปิดล็อกเกอร์จนเจอวิทยุและชุดเสื้อผ้าใหม่เขาถูกสั่งให้เปลี่ยนเสื้อผ้าและย้ายเงินใส่กระเป๋าเดินทางสองใบ ทอมทำตามและพบรถรออยู่ข้างนอกกระเป๋าเงินใบเดิมถูกทิ้งไว้มันทำให้ เอฟ บี ไอ ไม่สามารถติดตามทอมได้เมื่อค่ำคืนมาถึงทอมก็ขับรถต่อไปโดยไม่รู้ว่าจิมมี่กำลังตามหลังเขาในรถอีกคันจิมมี่ล้อเลียนทอมทางวิทยุว่าเขามักใช้เงินแก้ปัญหาเหมือนตอนจ่ายเงินหัวหน้าสหภาพทอมพยายามถามถึงลูกชายแต่จิมมี่ก็เลี่ยงที่จะตอบทอมหยุดรถข้างทางสัญญาณวิทยุอ่อนลงมันทำให้ทอมรู้ว่าจิมมี่อยู่ใกล้ๆจิมมี่สั่งให้ทอมเลี้ยวเข้าทางเมืองหินที่นั่นคับบี้ได้ขี่รถ เอ ที วี มารับเงินเขาขู่ให้ทอมส่งเงินมาถ้าอยากเจอลูกชายอีกทันใดนั้นเองเฮลิคอปเตอร์สองลำก็มาถึงพร้อมกับทีมสวาทพวกเขาปิดล้อมพื้นที่ไว้คับบี้ตื่นตระหนกจนรีบขับหนีและยิงใส่เจ้าหน้าที่สไนเปอร์ยิงคับบี้เข้าที่คอจนล้มลงจากรถเจ้าหน้าที่แจ้งว่ามีเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บทอมรีบไปดูคับบี้โดยหวังว่าเขาจะยังมีชีวิตและพูดได้แต่คับบี้กลับบาดเจ็บสาหัสและจากไปโดยไม่พูดอะไรมันทำให้ทอมโกรธมากเขาโทษ เอฟ บี ไอ ที่ทำให้คนเดียวที่อาจช่วยตามหาลูกชายของเขาได้ตายไปเจ้าหน้าที่ฮอลสกินพยายามปลอบใจทอมเขาบอกว่าคับบี้เป็นอาชญากรตัวเล็กๆที่ทำงานกับพี่ชายคลาร์กบาร์นส์คลาร์กอันตรายและมีประสบการณ์มากกว่าพวกเขาเชื่อว่าการตามหาคลาร์กคือโอกาสที่ดีที่สุดที่จะช่วยชอนที่ที่ซ่อนคลาร์กโกรธจัดหลังสูญเสียคับบี้ไปเขาไม่อยากทำแผนต่อและเสนอให้จัดการชอนแล้วหนีไปมาริสเห็นด้วยเธอคิดว่าแผนมันล้มเหลวไปแล้วแต่จิมมี่กลับยังควบคุมสถานการณ์ไว้ได้เขาด่าทั้งสองและยืนยันว่าพวกเขาต้องเก็บค่าไถ่จากทอมให้ได้เขายืนยันว่าจะไม่ยอมแพ้ที่บ้านมันเลนข่าวการลักพาตัวและค่าไถ่ถูกเผยแพร่ในทุกช่องทีวีสาธารณชนรับรู้เรื่องนี้ทอมคิดถึงเหตุการณ์ที่คับบี้สับสนตอนที่เขาขอที่อยู่ของชอนเขาสงสัยว่าคนร้ายจะรักษาสัญญาหรือไม่จึงเสนอที่จะไม่จ่ายค่าไถ่และหาวิธีอื่นที่จะได้ลูกชายกลับคืนจิมมี่โทรมาอีกครั้งเพื่อให้ส่งเงินในที่ที่ใหม่ทอมทำตามคำสั่งแต่เขากลับเปลี่ยนใจทอมบอกจิมมี่ให้เปิดช่องห้าดูข่าวในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าแล้ววางสายทันทีทอมไปสถานีข่าวท้องถิ่นเขาขัดจังหวะการออกอากาศข่าวปกติแล้วนั่งหลังโต๊ะที่มีเงินค่าไถ่สองล้านวางรอบตัวเขาจ้องมองกล้องและประกาศอย่างกล้าหาญว่าเขาจะไม่จ่ายค่าไถ่นี่เป็นครั้งสุดท้ายที่คุณจะได้เห็นเงินนี้คุณจะไม่ได้สักดอลลาร์เดียวแทนที่จะยอมทำตามคำขู่ทอมเปลี่ยนเงินค่าไถ่เป็นเงินรางวัลสำหรับใครก็ตามที่ช่วยจับหรือจัดการโจรที่ลักพาตัวลูกชายของเขาได้นี่คือกลยุทธ์เสี่ยงแต่ก็ฉลาดทอมบอกว่าถ้าชอนกลับมายังปลอดภัยเขาจะยกเลิกเงินรางวัลค่าหัวนี้ที่บ้านเคทและฮอว์กินส์ตกใจในสิ่งที่ทอมได้ทำแต่ทอมก็ยืนยันว่านี่เป็นทางเดียวที่จะช่วยลูกชายได้ถ้าผมให้เงินเขาเขาจะจัดการชอนแน่ผมก็จะทำแบบนั้นถ้าเป็นเขาเขาเชื่อว่า คับบี้แสดงให้เห็นว่านี่คือผลลัพธ์ที่น่าจะเกิดขึ้น ที่ที่ซ่อนตัว สถานการณ์เริ่มที่จะแย่ลง จิมมี่เริ่มเสียการควบคุม คนอื่นๆต่างตื่นตระหนกหลังเห็นข่าวเงินรางวัล พวกเขาตั้งใจจะจัดการชอน แต่จิมมี่ก็มาถึงทันเวลา และบอกว่ามันยังไม่ถึงเวลาจัดการเด็ก เขาพยายามควบคุมสถานการณ์ด้วยแผนใหม่ จิมมี่ส่งข้อความลับถึงเคทให้ไปพบเขาที่โบสถ์เก่าตอนตีสอง โดยไม่บอกทอม ที่โบสถ์จิมมี่สวมหน้ากากสกี เขาปรากฏตัว และขู่จะทำร้ายชอนถ้ายังไม่ยอมจ่ายค่าไถ่ จิมมี่ยื่นเสื้อที่เปื้อนเลือดของชอนให้เคท เคทหวาดกลัว และกลับบ้านในสภาพตกใจและบอบช้ำ เธอเริ่มสงสัยในการตัดสินใจของทอม ออสกิน สังเกตเห็นและพยายามโน้มน้าวให้เธอเห็นว่าการจ่ายค่าไถ่คือทางปลอดภัยที่สุด แต่ทอมกลับยังไม่ยอมแพ้ เขาออกไปพูดกับนักข่าวหน้าบ้าน และประกาศเพิ่มเงินรางวัลเป็น สี่ล้านดอลลาร์ จิมมี่โกรธมาก และโทรมาหาทอมอีกครั้ง เขาให้ชอนพูดเพื่อยืนยันว่าเด็กยังมีชีวิตอยู่ จิมมี่เรียกร้องค่าไถ่อีกครั้ง ทั้งสองไม่มีใครยอมกัน เกิดการโต้เถียงขึ้นเสียงดัง จิมมี่ขู่จะจัดการชอน และยิงปืนใส่กำแพงเพื่อขู่ สายถูกตัดไป ทอมและเคทหวาดกลัวสุดขีด ในที่ซ่อนตัว แผนของโจรลักพาตัวได้พังลง จิมมี่ไปที่ร้านซักผ้าใกล้ๆเพื่อหาทางออก คลาร์กและไมล์เตรียมเก็บของหนี มาริสคิดจะจัดการชอนอีกครั้ง จิมมี่ใช้วิทยุตำรวจส่งสัญญาณเหตุการณ์ปลอม และแสร้งทำเป็นจับกุมคลาร์กและไมล์แต่พวกเขากลับรู้ทัน และหนีไปด้วยรถตู้ จิมมี่ยิงและจัดการทั้งสองคน เพื่อให้ดูเหมือนป้องกันตัว เขาจึงได้วางปืนที่ใช้แล้วไว้กับศพไมล์มาริสโผล่ออกมาเห็นเหตุการณ์ เธอยิงจิมมี่เข้าที่ไหล่ จิมมี่ยิงสวนและจัดการมาริส ตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุ จิมมี่เดินเซกลับเข้าบ้าน และไปนั่งข้างชอน เขาตะโกนเรียกขอความช่วยเหลือ โดยแสร้งว่าเขาพบที่ซ่อนหนีและช่วยชอนไว้ได้ เขาอยู่กับชอนจนกว่าทีมช่วยเหลือจะเข้ามา ไม่นาน ทอมและเคทก็ได้รับข่าวดี ทั้งสองรีบไปที่เกิดเหตุและพบชอนที่ปลอดภัยแล้ว ทอมขอบคุณจิมมี่ที่ช่วยชีวิตลูกชายของเขา เวลาผ่านไป ชอนยังปรับตัวได้ลำบากกับชีวิตปกติ เขากลัวความมืดและแสงจ้า เพราะถูกปิดตาตลอดเวลาที่ถูกขัง ไม่นานหลังจากนั้น จิมมี่ก็ไปบ้านทอมเพื่อรับรางวัลสี่ล้านดอลลาร์ ทอมยอมจ่ายและชวนจิมมี่ให้เข้ามาที่ห้องทำงานเขียนเช็ค จิมมี่เริ่มถามคำถามส่วนตัว ทำไมเขาถึงไม่จ่ายค่าไถ่ ทอมตอบตรงไปตรงมาว่าเขาไม่อยากให้เงินกับพวกคนเลวๆพวกนั้น และถ้าสถานการณ์แย่กว่านี้ เขาอาจยอมจ่ายสิบเท่าเพื่อความปลอดภัยของชอน ระหว่างพูดคุย ชอนก็เดินเข้ามาและหยุดที่ประตู เขาเห็นใบหน้าบางส่วนและเสียงของจิมมี่ มันทำให้ความทรงจำเจ็บปวดกลับมา ชอนกลัวจนฉี่ราด ทอมสังเกตเห็น และเริ่มเชื่อมโยงเรื่องราวทั้งหมดเข้าด้วยกัน เคทเข้ามากอดจิมมี่อย่างอบอุ่น นี่คือความขัดแย้งที่รุนแรงที่สุดสำหรับชอน แม่ที่เขารักกำลังสวมกอดคนที่ลักพาตัวและทำร้ายเขา ทอมเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ และสงสัยในตัวของจิมมี่ เขาส่งเช็คให้จิมมี่ช้าๆ จิมมี่รู้ทันทีว่าทอมสงสัยเขาเพื่อปกป้องตัวเอง จิมมี่จึงชักปืนขู่ให้ทอมโทรหาธนาคาร เพื่อโอนเงินเข้าบัญชีเขา ทอมยอม แต่ขอให้พวกเขาไปที่ธนาคารไปด้วยกัน เขาสัญญาว่าหลังโอนเงิน จิมมี่จะได้ออกนอกประเทศอย่างปลอดภัย จิมมี่คิดแล้วก็ตอบตกลง ก่อนออกจากบ้าน เขาขู่ทอมว่าเขาอาจกลับมาเพื่อจัดการชอน ทั้งสองขึ้นรถ ทอมแกล้งโทรเรียกบริการเจ็ตส่วนตัวให้จิมมี่ แต่จริงๆ เขาโทรหา เอฟ บี ไอ เขาบอกผ่านโทรศัพท์ว่าเขาจะไปธนาคารก่อนสนามบิน จิมมี่สงสัยแต่ไม่ทันได้ฟัง เมื่อถึงธนาคาร ทอมก็โอนเงินให้จิมมี่ตามปกติ แต่นั่นกลับเป็นแค่การซื้อเวลา ตำรวจพยายามจับจิมมี่ทันที แต่จิมมี่กลับชักปืนออกมายิงตำรวจสองนายและวิ่งหนี ทอมรีบวิ่งตามไป ทั้งสองต่อสู้กันหน้าร้านค้า ทอมคว้าปืนของจิมมี่มา ตำรวจมาถึง และสั่งทอมให้วางปืน จิมมี่ที่บาดเจ็บพยายามหยิบปืนอีกกระบอกหนึ่งที่ซ่อนไว้ที่ข้อเท้า ทอมยิงก่อนหนึ่งนัด พร้อมกับฮอลสกินที่ยิงอีกสามนัด มันทำให้จิมมี่เสียชีวิตทันที ไม่นานเคทก็มาถึง เธอและทอมเดินจากไปพร้อมกัน ขณะที่ตำรวจควบคุมสถานการณ์ และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงแค่นี้ครับ